ก็ที่ป้าทำเองได้แปดหมื่นใช่ปะ
ครับ
ครับ
ปีแล้วฟันล้านฝ่า
สิบไร่แปดหมื่นนี่ไร่ละแสนมันต่างกันไหมล่ะ
ได้แปดหมื่นจริงๆได้แปดหมื่นทำเอง
ครับ
จริงๆแล้วมีแต่หนอนเฉาะหัวเลยอะแล้วราดำเยอะจริงๆแล้ววันนั้นโน่นต้นนู้นโน่นโน่น
ครับ
ครับครับ
ใบร่วงเกลี้ยงเลยเหลือ
ครับ
อ๋อ
แตะกิ่งนู่นน่ะน่ะต้นไม้ผ้าน่ะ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 เห็นไหม
อ่าอ่า
โอ้ยตอนนี้มันเขียวเลยอ่ะ
เออเนี่ยบอกลุงมันเป็นยังไงเนี่ย
พาพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยทำไมมันถึงฟื้นได้ขนาดนั้น
อ่ะบอกลุงมันเป็นไงเนี่ยทำไมเนี่ยมันจะตายหมดแล้วไหมเนี่ย
ครับ
อ่ะ เอ๊ะ
คือต้นต้นต้นโทรมใบเหลืองต้นจะตายอยู่แล้ว
มันร่วงหมดเลยใบอ่ะมันร่วงหมดเลยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้าว เหรอฮะ
เนี่ย
โอ้แล้วมันฟื้นมาได้ขนาด่นี้ได้ยังไงฮะ
ใช ใช่ลุงก็พ่นยานี้แหละ
โอ้
ก็ใส่ตัวนี้แหละบอกตรงๆเนี่ย
เพราะว่าไอ้ใช้แมกมาลาวานี่เองครับ
อืมเนี่ยใบมันร่วงจังเลยใบเป็นแบบนี้เลยเนาะเนี่ยใบเป็นแบบนี้จังเลยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยเป็นแบบนี้เลยเนี่ยต้องดูแลเขาถึงเขาจะให้ผลผลิตเรา
โอ้แต่ก่อน ครับ
ครับ
อืมตอบแทนเขาเนาะ
อ่า ใช่ต้องตอบแทนเขาอย่างดีเมื่อ
โอ้
เมื่อก่อนที่เราทำเองอะแต่ไม่อย่างนี้เลยบอกตรงๆ
ครับ
ครับ
อืม
จะเก๋มาก
เหรอ
แล้วใบจะขาดจะจะแนะนำให้ดูก็ไม่มีใบที่จะแนะนำให้ดูเนาะ
โอ้
ตอนนี้
ตอนนี้หาใบ
ไม่มีใบเสียเลย
หาใบไม่เจอเลยอะ
หาใบขี้เหร่ไม่เจอเลย
แม่จ้าจ้าจริงๆบอกตรงๆใช่สวยมาก
ตอนนี้ ยอดใหม่มัน มัน ทั้งสวยทั้งเงาทั้ง
เหรอ
และต้นที่แรกที่ทำนะที่ป้าทำนะเล็ก
มันเนาะ ครับ ครับ
แล้วเนี่ยต้นก็อย่างนี้เลย
ครับ
อืมสวยมากจริงๆบอกตรงๆเขาทำสวยมาก
พาพาไปดูยอดสวยๆให้หน่อยนะตัวเนี้ย
เอาไงอ่ะเอาไหนอ่ะมันก็สวยทุกอย่างอ่ะ
มันมันสวยหมดเนาะ
มันสวยหมดอ่ะ
คือคืออย่างนี้คือสวยใช่ไหมฮะโอ้
ใช่ใช่เนี่ยอย่างนี้มันจะสวยมากเลยเห็นไหมนี่ไงทีแรกอ่ะทีแรกที่ป้าทำเองมันจะขาด
ครับ ขาด
มันจะขาดเป็นท่อนมันไม่มีอ่ะ
ตอนนี้หาของเสีย
ตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้มันไม่มีของเสีย
ไม่มีเลย
ครับ
ที่ป้าทำจะขาดขาดแบบว่าเป็นขาดสารอาหารน่ะ
อืม
ครับ
ครับ
มันจะขาดท่อนแล้วมันก็จะจะเป็นแบบแบบไหนอ่ะ มันแบบใบขาดแบบใบจะจะแบบเป็นใบใช่มันจะเป็นใบแบบเนี้ยแบบแบบแบบเนี้ย
อืม เพี้ยมันลงด้วยใช่ไหมแต่ก่อน
ใบก็
อ๋อ
แล้วมันจะขาดท่อนใช่มันไม่อย่างนี้อ่ะ
เล็กใช่ไหม แต่ตอนนี้พอเอาปุ๋ยลาวามาฉีดแล้ว
เออเนี่ยลุงก็ทำเก่งมากเลยบอกรับรับชมเลย
ใบสวยเลย
โอ้จากแปด
อ้าว
ใช
หมื่นขึ้นเป็นล้านกว่า
่ ใช่ปีแล้วเนี่ยร้านฝาเนี่ยลุงมาทำเนี่ย
โอ
ป้าทำเองได้แปดหมื่นเอง
้ ครับ
แล้วมีตะหนอน
มีหนอนลง
เออแล้วมีลูกมันจะลูกจะใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
อืมนั่นเนี่ยลุงก็ทำลูกก็ได้ขนาดได้เอได้เอหมด
โอ้ได้เกรดเอด้วย
ใช่ ทรงเลยสวยมาก
ครับ
เออทรงสวยมากเข้ากล่องได้เนี้ยบเลยอ่ะ
ทรงสวยด้วย ทรงสวยหนอนไม่มี
บอกตรงๆ ไม่มีเลย
แมลงไม่กวน
ไม่กวนเลย
ไม่กวนเลย
หนอนไม่มีกินไม่มีเป็นไงเลยทีนิดเดียวดีมากเลยใช้แต่ที่แมลงนี่จะไม่มีใช้มานี่ดีมากเลยบอกตรงๆลุงหาใบขาดที่ป่าถามให้เขาดูหน่อยอะ
ทรง
ประทับใจไหมไอ้แมกมากับลาวาเนี่ย
ทับใจค่ะใช้ดีค่ะใช้ดีมากค่ะลุงด้วยใบขาดขาดมาให้เขา
เหรอ
ลุงลุงก็บอกหาไม่เจอเหมือนกัน
ดูหน่อยขาดแบบไหน ดูนะโอ้ยขาดไม่ใช่อย่างนี้ยังสวยค่ะ
ต้องไปหาไอ้ใบขาด
โอ้แต่ก่อนนี้
อย่างนี้ยัง
เมื่อก่อนเป็น
เละ
สวยยังสวยบอก
แบบนี้
เลยใช่ไหมแต่ก่อน
ตรงๆมันจะขาดขาดแบบ
อืม
แบบคนเป็นโรคอ่ะ
คือแต่ก่อนนี่ขาดทั้งสวนเลย
อ่าฮะ
ใช่แล้วต้นมันจะตีเนี่ยมองนี่มันจะทะลุไปเลย
ไม่เมื่อกี้ต้น ต้นเมื่อกี้ไง
ไม่อย่างนี้
ต้นที่ถ่ายไปแล้วอ่ะ ที่ให้ดูยอดอ่ะ
อืม ครับ
ที่ว่าใบเขาร่วงแล้ว
อืมบอกตรงๆเลยเนี่ยเนี่ย
ยอดติดมาใหม่
ภูมิใจเนี่ยใครมานี่บอกว่าโอ๊ยใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยาอะไรจะมีคนถามอย่างเงี้ยเลย
โอ้ครับ อืม
มีคนถามตลอดเลยตอนนี้
ใช่ มีคนเข้าตลอด
อ๋อตอนนี้มันหาไม่เจอแล้ว
จากจากเมื่อก่อนที่ไม่ดีนะ
ใช่ เมื่อก่อนไม่มีใครไม่มีใครรู้จักอันนี้มีคนรู้จักแล้วนะ
อ๋อ
เออ
<laughs>
มีคนรู้จักแล้วนะป้าใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยาอะไรป้า
อยากแสดงว่าอยากใช้ตาม
มีคนรู้จักแล้วนะใช่ปีนี้ได้เท่าไหร่เอ้ยมีคนรู้จักนะ
ไอ้รู้จักได้ไงได้ไร่ละแสนอ่ะ
อืม
ปีแล้วลุงเนาะปีที่แล้วไม่มีใครรู้จักเราเลย
ก่อนหน้านั้นอะ
อะ
ตอนนี้ตอนนี้ใครบอกว่าแมกม่าลาวาแพงนี่เถียงเลยใช่ไหม
เดี๋ยวใครว่าแพงไม่สน
ยัง
เออเพราะ
อืมเอาเอง
เราดูผลประโยชน์ของมันดูความคุ้ม่ค่า
ใช ใช่เนี่ย
ครับ
แล้วมันได้ผลมาแบบนี้แล้วต้นเนี่ยต้นจากหมานต้นเล็กนะเมื่อก่อนต้นมันจะเล็กอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ครับ
แล้วไม่สวยแบบนี้นะไม่แตกกิ่งอย่างนี้นะ
ครับ
อืม
ใช่ มันจะเป็นแบบนู้นนู่นนู่นนู่น
ครับเมื่อ
พอลุงมาทำปีที่แล้วนะมาปีนี้ปีสองนะลุงก็ทำให้แล้วมองต้นเนี่ย
ครับ
ต่างกัน
เออ
เปลี่ยนแปลงไปคนละเรื่อง
เยอะเลย
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยได้เล็กๆเนี่ยมองไอ้ทีแรกหงองแหงเนี่ยมองว่ามันต้นนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ย
เลยนะ ครับ
เนี่ยแล้วลุงก็มาแต่งกิ่งหักแถก ลุงก็จะพ่นให้เลยเอาบอก
สวยเลย ครับ
อืม
ตรงๆลุงเก่งจริงๆ